ปักหมุดร้านเด็ดในตำนานของหมู่บ้านรักไทยแม่ฮ่องสอน ที่กำเงินมาแค่ 50 บาทก็อิ่มได้ นั่นก็คือร้านป้าหน่วยก๋วยเตี๋ยวยูนานของเรานั่นเอง ร้านจะตั้งอยู่ตรงถนนเส้นหลัก ขวามือก่อนถึงรีไวรักไทยรีสอร์ทเลยนะคะ จะมีบริการทั้งที่พัก ร้านอาหาร ร้านกาแฟแบบครบวงจร รสชาติก๋วยเตี๋ยวดีมาก อร่อย เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด ครบรสแบบสุดๆ มีให้เลือกทั้งแบบน้ำแบบยำ เส้นก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 อย่าง จะเป็นเส้นเล็ก หมี่ชิง หมี่ชิงก็จะเป็นเส้นขนมจีน ลวกมาได้เหนียวนุ่มกำลังดีเลยค่ะ ส่วนกวาเมงก็จะเป็นเส้นข้าวซอยที่เหลืองๆ อันนี้คือ the best เราชอบสุดๆ เส้นเหนียวนุ่มที่คลุกมากับเครื่องเทศอย่างดี กินเส้นคำ ซดน้ำซุปคำ ฟินมาก ใครที่มาเที่ยวรักไทยแล้วเบื่อขาหมูหมั่นโถว ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่แนะนำเลยค่ะ แต่ว่าต้องสั่งทีละจานนะคะ เพราะว่าทางร้านให้เยอะแบบจุกๆ เราเองกินไม่เคยหมดเลยค่ะ ส่วนตัวเราซ้ำบ่อยมาก มาได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน